มาค่ะคุณลุง คุณลุงต้องดื่มนี่เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะได้ขับพิษเหล้าออกมา ถ้าคุณลุงไม่ดื่มนะคะชลลี่ขออนุญาตใช้กำลังนะคะคุณลุง มาค่ะคุณลุง ดื่มนี่เข้าไปค่ะ มาค่ะอัดเข้าไปค่ะคุณลุง
นี่เธอจะฆ่าพ่อของฉันเหรอดีดี้
ฉันเปล่าฉันแค่จะ
เดี๋ยวยาพิษที่พ่อฉันกินใช่ไหมดีดี้
นี่ฉันกำลังจะช่วยพ่อนายอยู่นะ
เธอแค่หลอกฉันตายใจแต่ที่จริงแล้วเธอต้องการจะฆ่าพ่อของฉันดีดี้เธอมันเลวมาก
โอ๊ยก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่ดีดี้และฉันก็ไม่ได้จะฆ่าพ่อนายด้วย
โกหก พ่อมันยังบอกอยู่เลยไม่โกหกมือแบบนั้นอ่ะอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ ไม่ต้องเชื่อเนี่ย นี่ต่อไปนี้จะเห็นความทรมานที่แท้จริงของฉันมานี่
ไป ไป ไปฉัน
แหกปากไปกันในป่าแล้วนี่ดิ
ฉันบอกไปตั้งกี่รอบแล้วฮะว่าฉันไม่ใช่ดีดี้อ่ะและนี่ฉันก็ยังพยายามช่วยพ่อคุณอยู่นะ
นิสัยโกหกของเรานี้เธอจะไม่เลิกใช่เหรอนะดีดี้
นี่คุณกำลังเข้าใจผิดนะ
ผมปากไปซะนะดีดี้ฉันไม่ฟังอะไรเธอทั้งนั้น
พี่ชวี พี่ชวีมาได้ไงอ่ะ
มันไม่เกินความสามารถของพี่หรอกชลลี่
แต่น้องโดนจับเป็นอาทิตย์แล้วนะคะพี่ชวี
เธอเสร็จหรือยัง แต่แกเป็นใครเป็นชื่อของเราดีดี้ใช่ไหม
ก็ไม่เชิงไง
หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ มอบตัวซะ
นี่เธอแจ้งตำรวจจับฉันใช่ไหม
ฉันเปล่านะ
ถึงมัน
หยุดเถอะพิสาร
พ่อ
ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ชื่อดีดี้ เขาชื่อชลลี่
ฉันบอกคุณแล้วคุณก็ไม่ฟัง
มันเรื่องอะไรกันชลลี่
เดี๋ยวเล่าให้ฟังที่หลังนะคะพี่ชวี
ชลลี่ไม่ได้จะฆ่าพ่อ เธอกำลังช่วยพ่อเอาพิษเหล้าออกจากตัวจนสติสตังค์พ่อกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบนี้ ที่แกเห็นน่ะเขาจะผิดทั้งหมด
เนี่ยเลยก็ ฉันขอโทษ
ฉันรู้ดีทำไมท้องฟ้ายามเช้ากลับดูมืดมนกว่าทุกวัน ที่เลยผ่าน ฉันเข้าใจ ทำไมแสงจันทร์คืนนี้เหน็บหนาวกว่าที่ฉันเคยรู้สึก
คุณคงไม่สะดวกสบายสักเท่าไหร่ เพราะคุณลักพาตัวฉันมา ทำให้คุณต้องติดคุกตามกฎหมาย ขอโทษนะที่ช่วยอะไรคุณไม่ได้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องพ่อหรอก ฉันจะดูแลท่านเอง
ชลลี่ ผมขอโทษ ผมขอโทษที่ทำร้ายคุณและทำไม่ดีกับคุณไว้ ผมรู้สิ่งที่ผมทำไปคุณคงไม่ให้อภัย ผมเนี่ย คุณรู้ไหมว่า ผมรักคุณ
ฉันว่าฉันมีเรื่องจะอยากจะคุยกับคุณมากมาย แต่เอาไว้คุณออกมาก่อนแล้วเราค่อยคุยกันดีกว่า
เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหน เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม กลับมาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง พี่ไม่คิดเลยว่าดีดี้ทำถึงขนาดนี้
ใช่ค่ะพี่ชาวีชลลี่ตกใจมากเลยนะคะ
ถึงบ้านแล้วแหละชลลี่
ค่ะ
ว้าย คุณเชอรี่กลับมาแล้วค่ะทุกคน
หนูเป็นยังไงบ้างลูกแม่เป็นห่วงหนูมากรู้ไหม ไหนดูสิ ผิวคล้ำแดดด้วยเนี่ยป้าเข้าไปนั่งก่อนเร็วมาชาวีมาลูก
แล้วนี่ทุกคนกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
ก็คุณย่ากำลังจะให้พวกเราฟังพินัยกรรมยังไงนะคะลูก
ดิฉันที่เป็นทนายความประจำตระกูลของบ้านอมราภรณ์ได้มาในวันนี้ เนื่องจากคุณท่านสมหญิงอมราภรณ์ต้องการให้ทุกคนมาร่วมรับฟังพินัยกรรม ถ้าพร้อมแล้วดิฉันขอเริ่มอ่านเลยนะคะ ข้าพเจ้า นางสมหญิงอมราภรณ์ขอจัดทำร่างพินัยกรรม เพื่อยกมรดกและทรัพย์สินของข้าพเจ้า ภายหลังจากที่ข้าพเจ้าเสียชีวิตให้กับทายาทและบุคคลต่างๆ ดังมีรายชื่อต่อไปนี้ 1. นางสาวชลดาอมราภรณ์จะได้เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ประเภททั้งห้องชุดทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกสาขา 2. นายชาวีอมราภรณ์หลานชายของข้าพเจ้าจะได้เป็นประธานบริษัทอมราภรณ์คอร์ปอเรชั่นและบริษัทในเครือรวมถึงหุ้นทั้งหมดที่ข้าพเจ้าถือครอง ภรรยาของนายชาวีมีสิทธิ์ในทรัพย์สินกึ่งหนึ่งของทรัพย์สินทั้งหมดที่นายชาวีอมราภรณ์ได้รับ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ขอบคุณจริงๆค่ะ ว่าแต่พวกแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาแล้วก็คฤหาสน์หลังนี้ไม่ทราบว่าคุณแม่จะมอบให้ใครเหรอคะ
ทรัพย์สมบัติทั้งหมด ที่เธอได้กล่าวมานั้นและเงินในบัญชีของฉันทั้งหมด ฉันจะมอบให้ไพลินอมราภรณ์หลานสาวคนแรกของฉัน ที่ฉันคิดว่าเธอเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนเธอยังมีชีวิตอยู่
ไม่จริงนะคะคุณแม่มันตายไปแล้วค่ะ
ไม่จริงหรอกค่ะ ความจริงแล้วไพลินยังไม่ตาย แต่คุณหญิงแม่เป็นคนบงการเรื่องทั้งหมด ว่าไพลินตายอยู่ในท้องแล้ว
หมดธุระของดิฉันแล้วดิฉันขอตัวก่อนนะคะคุณหญิงท่าน
แก ไอ้ไพโรจน์แกโกหก อย่าไปเชื่อมันนะคะคุณหญิงแม่
จริงเหรอครับคุณแม่
นี่ชาวี แกจะเชื่อใครน่ะ ฉันเป็นแม่แกนะ ถ้าแกจะมาบอกว่าฉันบงการ หาหลักฐานมาสิ
หลักฐานอยู่ในมือผมแล้ว นี่คือจดหมายที่พ่อของผมทิ้งไว้ให้ คุณหญิงแม่ก็น่าจะรู้ดี นี่คือหลักฐานการทำคลอดของคุณนาตยา คลอดไพลินออกมา และในวันนั้นคุณหญิงแม่ก็ได้จ้างพ่อผมให้ทำคลอดด้วยเงินก้อนโตเพื่อเปิดทางให้ลักพาตัวไพลินไปฆ่า และนั่นคือสาเหตุที่พ่อผมฆ่าตัวตาย เพราะพ่อผมรู้สึกผิดมาก
เรื่องสนุกดีนี่ จบหรือยังล่ะ มีต่ออีกไหม
มี ฉันให้คนไปสืบหาไพลินจนพบ เธอยังไม่ถูกฆ่า เพราะคนที่เธอสั่งให้ฆ่าไพลินนั้น เขาใจดีเกินกว่าที่จะฆ่า เขาจึงเลี้ยงดูไพลินจนเติบโต ฉันตรวจ DNA เธอเป็นหลานสาวของฉันจริงๆ พรุ่งนี้เธอจะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ เธอจะให้ฉันทำยังไงกับเธอ เธอเจตนาจะฆ่าหลานสาวของฉัน ทั้งๆที่เพิ่งเกิด
<laughs> เรื่องเนี้ยจะให้มันจบง่ายๆมันก็ใช่ที่ เฮ้ย
คุณแม่ครับใจเย็น
ไม่ต้องมาพูด ฉันทำในสิ่งที่ฉันควรทำ ฉันทำเพื่อลูกๆและทรัพย์สมบัติที่ฉันควรได้ แต่ไอ้แก่นี่ แกมันงก แกมันงกยายแก่ขี้งก ฉันเพียรพยายามทำทุกอย่างมาตั้งหลายปี เพื่อจะฮุบสมบัติทั้งหมดของแก แต่แกทำทุกอย่างพังหมด ฉันจะไม่ฆ่าแกหรอก แต่ฉันจะเก็บแกไว้เป็นตัวประกัน
คุณแม่
แม่
คุณแม่ คุณแม่ คุณหญิงแม่คะ คุณหญิงแม่อย่าเป็นไรนะคะทำใจดีๆไว้นะคะคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่คะ คุณแม่คะ ทุกคนให้อภัยคุณแม่นะคะ ต่อให้เรื่องที่คุณแม่ทำมันจะเลวร้ายแค่ไหน แต่ถ้าคุณแม่กลับตัวกลับใจ พวกเราทุกคนก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกัน คุณแม่เชื่อเชอรี่เถอะนะคะ
มันสายเกินไปแล้วล่ะชลลี่ สิ่งที่แม่ทำมันเลวร้ายเกินกว่าที่ทุกคนจะให้อภัยได้
จริงๆนะคะคุณแม่ ขอแค่คุณแม่กลับตัวกลับใจ คิดได้ พวกเราทุกคนพร้อมที่จะให้อภัยคุณแม่เสมอค่ะ คุณแม่ลองกลับไปคุยกับคุณย่าอีกทีนะคะ รับรองว่าท่านต้องเข้าใจคุณแม่แน่ค่ะ นะคะคุณแม่
คุณแม่คะ หญิงขอโทษจริงๆนะคะ หญิงสำนึกผิดแล้ว หญิงเกือบทำร้ายทุกคน แล้วก็เกือบทำร้ายคุณแม่ด้วย ทั้งที่คุณแม่ดีกับหญิงมาก แล้วก็ดีกับลูกๆของหญิงด้วย หญิงขอโทษจริงๆค่ะคุณแม่ หญิงสำนึกผิดแล้ว
พอแล้วแหละสมหญิง ฉันอาจจะไม่หายโกรธเธอในวันนี้ แต่เธอกับลูกๆก็ยังเป็นครอบครัวของฉันอยู่ ฉันจะไม่ถือสา เพราะฉันรักทุกคนในบ้าน ฉันรักครอบครัวของฉัน เธอกลับใจฉันก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณค่ะคุณหญิงแม่
คุณหญิงแม่คุณหญิงย่า
<laughs>